ป่ะต่อจาก part ที่แล้วเลยที่กูโดนตัดนิ้ว แม่ย้อย ทำไมพี่มีอะไรช่วยเปล่า
I'm not a patient.
ฉันไม่ใช่คนไข้ฉันเป็นผู้บริหาร
Just like him.
ทำไมผู้บริหารอยู่สภาพนี้วะเนี่ย
Trager. He got the treatment. He's still alive. Still the Wernicke's nightmares.
ไปดีกว่า
Too well. They couldn't control it. And you can't control it.
แม่งมีที่ให้แอบด้วย
Nobody. Nobody.
แอบดีกว่า
Nobody! He'll find you. He'll kill you.
เขาจะตามล่าแกและฆ่าแกเขาก็ลงมาอุ๊ย แม่งมาจริงด้วย ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
I see.
หนี เอาเชี่ยลิฟต์ต้องใช้กุญแจ อีเวนเอ้ย ห่วย จะหนีก็หนียากอีกก็ เห็นสภาพนิ้ว โอ้มืดจังอะ หากุญแจ
Oh, buddy. What are you trying to do? I give you
เดี๋ยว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 กูกำลังหาอยู่เลยว่ามันอยู่ไหน อย่าบอกนะมึงเห็นกูอะ แอบก่อน
I've been chucking water.
อยู่ไหนวะ โอ้โหใกล้มาก เชี่ยแม่งมีเช็คใต้เตียงด้วย เฮ้ยมึงเล่นเช็คทุกเตียงเลยเหรอ
Hey, nobody likes a quitter.
โอเคไปละ เสียงแม่งอยู่ใกล้จังไอ้สัตว์
I need you to be working with me here, buddy.
เอาไอ้เหี้ยอ้าวฮะกูหนีไปไหนโอ้โอ้ยเหี้ยแม่งเมื่อกี้ไม่เห็นกูกูต้องมันเห็นกูเย้ยแล้วกุญแจอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งอย่างกว้างเลยสัตว์เอ้ยห้องน้ำให้กูเข้ามาทำอะไรแม่งอยู่ไหนวะกุญแจอยู่ที่อุ้ยไอ้แม่เย็ดมึงจะตะโกนทำไมวะโอ้ชิตมึงจะ
Yeah, I should have got you first.
ไมเกรนกูจะขึ้น
Yeah, I should.
โหจะตัดขากูเลยเหรอก็ใจเย็นหน่อยเถอะไปห้องนี้เปล่าวะไอ้ที่นี่มันห้องน้ำ
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
ฮุบ โอ้โดนได้ไปอ้อชิตอ้อปิดประตูโอ้ยติด
Kill me! Go ahead, fucker! Go ahead and murder me! See what happens! You think I'm scared of anything? I've been fucked in the brain by Nazis, you goddamn pansy!
I'm a closer. That's who I am.
What can you do to me, huh?
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
มึงเห็นกูอีกอะโอ้ ไอ้สัสกูขอไปหากุญแจดีๆเถอะ
I'm up close.
อุ้ย
I need you to...
ห้องวนจุกปิดประตู ป้าบ ไม่ทันกูละ ฮึบ โอ้ชิต รอด โอ้ เวนเอ้ยกูกลับมาที่เดิมไหมเนี่ย อ๋อแฟ้มเก็บ จะไม่มีฐานนี่กูเลย กูกลับมาที่เดิมมะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะ โอเค แม่งเหมือนมีที่ให้กูจูอีกอะ นี่ไงได้แล้วกุญแจอุ้ย สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปทางไหนกูไปทางไหน แอบแอบก่อน นั่นไง อ้อ วิ่ง ปิด อืมกูไปละ ปิด ลิฟต์ลิฟต์อยู่ไหน โอ้ ไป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  โอ้ เอาไอ้เวน มาดิ อืมมา ตายห่าไปซะไอ้สัตว์ เย้ นี่เหยียบแม่ง นี่เกมเฮียนี่มุมที่จะมืดแม่งก็มืด ชิบหาย สว่างแม่งก็ข้างล่างก่อนแล้วกัน มาถูกวะถ้าไปข้างบน
Thank God you survived.
โอ้ โหขอบคุณพระเจ้าลูกรอดมาได้เพราะ
I feared that psychomaniac would carve you up like the others.
กลัวว่าคนบ้านี้จะรุมทิ้งลูกไปซะ แล้ว
Meet me outside.
มาเจอพ่อข้างนอก
We're close now.
เราใกล้แล้วล่ะ พ่อมึงก็ทุบกระจกแล้วก็ให้กูออกไปโอ้ในกล้องถ่ายรูปใครอะโอ้โหควันแม่งพอมันจะมืดแม่งก็มืดแบบมืดแบบไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยผมขอสำรวจกันไม่มีแบตเลยทำไมมีแต่ตู้ให้แอบวะนี่ทางมาโอเคคงไม่มีอะไรละอุ้ยไอสัตว์ตกใจตัวเองอ่ะไปไม่ได้อะไปไงอะอ้าวอ๋อนี่ไงไม่กูโดดมากลางกองไฟโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอันเนี้ยกระโดดข้ามไปได้
I had to burn it. All of it.
ฉันต้องเผามัน
Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few dumb lunatics.
กูต้องการหาคนปกติที่นี่สักคน
So let it burn.
ช่วยกูด้วย
Burn the whole goddamn
เออมีแฟ้มโอเค ทำไมเพลงมันดูสิ้นหวังจังวะ โอเคเปิด ต้องเปิดสองวาล์วโอ้ยสัตว์เอาอีกอะ ง่ายๆไม่เคยจะให้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องบ่นอยู่เลย แม่งง่ายๆไม่เคยให้กูหรอก เดี๋ยว มึงรู้ได้ไงเนี่ยอ้อ โอ้ย กูวิ่ง โอ้ยวิ่งยาว โอ้โหเฮียอะไรเนี่ยโอ้โอ้ยกูจะประสาทแดกโอ้ยช่วยกูด้วย
<laughs> You have a dirty little ducky.
โอ้ยเป็ดยางพ่อมึงสิ ได้ละหนึ่งขาดหนึ่ง
Every little crevice until we find that key. I know one of the babies has it.
กูเล่นเกมนี้แล้วไข้กูจะขึ้นวะ กูต้องไปพบหมอ จิตแพทย์ fuck ปิด แอบ ไปแล้วแหละ อุ้ยนั่นไงพี่แกอยู่นู่น เอาแล้วห้องนี้ให้กูมาทำเฮียไม่มีเฮียอะไรเลย เดินกลับมาอีกไอ้สัตว์ อยู่แถวนี้ปะวะ แล้วอีกวาล์วหนึ่งต้องไปเปิดตรง เชี่ยกูนึกว่าแม่งเห็นแต่ละ โอเค ว่ามีเฮตอนขากลับ นั่นไง กูวิ่งไม่สนอะไรแล้ว มาดิอ้อ ปิดประตู ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องออกมา เอาเชี่ยกูวิ่งเลย ไอ้ซาชิมาแล้ว พี่ มาไหมไม่รู้ กูเปิดวาล์วแล้วกูรีบไปดีกว่า โอ้ยไอสัตว์ตกใจน้ำ โอ้ยโอ้ยเชี่ยจุก โอ้ย เหี้ยเอ้ย เล่นนะกูโลกเลย ไอ้สัตว์ มึงจะวิ่งกรีดมาใส่กูทำเหี้ยอะไรล่ะ ยาอ่อนไหมเนี่ย ตัวกูเด้งเลยแม่ง โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา กูได้ออกแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วหลวงพ่ออยู่ไหนวะ กูจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยแฟม เก็บดิเออ ไม่ใช่ ทางนี้ก็ไม่ใช่ อุ้ย เชื่ออะไรเนี่ย ทางนี้ปะวะ โอ้โหเชี่ยไม่ใช่อีก โอ้ ใช่เหอะ อ๋อกุญแจ โอเคน่าต้องไปเปิดตรงนู้น โอ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้ว ขอจบ part นี้ไปแค่เท่านี้นะ ใจกูจะวาย อ่าโอเคครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ